สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมก็คลิปนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทีมชาติไทยครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยช้างศึกนะครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 13 มกราคม 2025 นะครับ โปรแกรมอุ่นเครื่องของ FIFA Day เดือนมีนาคม 2568 หรือ 2025 เนี่ย คลอดออกมาแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยในเดือน มีนาคมนะครับจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่อง 1 แมตช์จาก FIFA Day นะครับ 1 แมตช์แล้วก็ แมตช์อย่างเป็นทางการอีก 1 แมตช์นะครับผม แมตช์อุ่นเครื่องเนี่ย เราจะต้อนรับการมาเยือนของอัฟกานิสถานนะครับเชิญเข้ามา เป็นทีมอันดับที่ 156 ของโลกนะครับ ทีมอัฟกานิสถานเนี่ย ก็จะอยู่ สายเอเชียนคัพ ในสาย แอดมินจะไม่ได้ว่าสาย E หรือสาย F นะครับก็น่าจะเป็นสาย F นะครับเป็นทีมที่อันดับที่ 156 ของโลกนะครับมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยเรานะครับ ก็คงเป็นไปตามนั้นก่อนนะครับเพราะว่า เราจะต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติศรีลังกานะครับเป็นทีมอันดับที่200ของโลกก็น่าจะ หาเหลี่ยมอะไรจากอัฟกานิสถานได้ เหลี่ยมฟุตบอลนะครับจาก อัฟกานิสถานเพื่อใช้ในการ รับมือศรีลังกาต่อไปนะครับศรีลังกานี่เขามีลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งเนี่ย10 คนนะครับแหมก็ เยอะเลยครับคนไล่ตั้งแต่นอร์เวย์ออสเตรเลียอังกฤษ จำได้เท่านี้นะครับก็ หลักๆเลยโอ้โห10 ตัวนะครับ10 ตัว ก็ค่อนข้างจะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ว่ามารับแข่งกับทีมชาติไทยเราด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ขอให้ทีมชาติไทยเราสู้อย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ครับ ดูแล้วว่าเขาก็ดูเราดูทรงเราแล้วแหละ เราก็ดูมุมเขาแล้วเขาก็ดูมุมเราแล้วแหละ ก็คือเราจะไปเจอแมตช์อย่างเป็นทางการใน FIFA Day เดือนมีนาคมนี้ก็วันอังคารที่ 25 มีนาคมนะครับ เวลาเนี่ยเดี๋ยวกำหนด ลงเวลาให้อีกทีหนึ่งนะครับยังไม่เป็นทางการมาก็ 19 นาฬิกา 20 นาฬิกาประมาณนั้นที่ราชมังคลานะครับ อุ่นเครื่องที่ราชมังคลาด้วยแล้วก็แมตช์เป็นทางการต้อนรับศรีลังกาด้วยน่าจะเป็นที่ราชมังคลานะครับ ก็ตรงกับวันอังคารที่ 25 นะครับในแมตช์ที่ 2 นะครับของโปรแกรม FIFA Day นะครับ 25 มีนาคม 2025 นะครับ นี่คือรายการอย่างเป็นทางการของ AFC Asian Cup 2027 นะครับเป็น 3 แต้มแรกเลยนะครับที่เราต้องคว้าให้ได้เลยครับในบ้านเราด้วยนะครับพบกับศรีลังกานะครับ แอดมินเชื่อว่า เต็มสนามนะครับแฟนบอลทุกท่านเต็มสนามเหมือนเดิมนะครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็คล้ายๆกับที่เจอเวียดนามนะครับขอให้เต็มสนามอย่างนั้นเลยนะครับ ก็แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬานะครับในแมตช์ที่ผ่านมาของอาเซียนครับ เราต้อง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็เอาแมตช์ที่ ในอนาคตต่อไปให้มันแจ่มที่สุดอะไรประมาณนี้เพื่อเป็นของขวัญให้กับ แฟนบอลเมืองไทยนะครับ ก็แอดมินยอมรับตรงๆนะครับว่านอนไม่ค่อยหลับถึงแม้ว่าจะทำใจ ว่าเราได้รองแชมป์แล้วนะอะไรประมาณนี้ก็ เราก็ทำดีที่สุดแล้ว รองแชมป์ของอาเซียนคัพนะครับ ก็เดือนมีนาคมนะครับผมก็ประมาณนี้ครับมาประชาสัมพันธ์ในแมตช์ FIFA Day เดือนมีนาคมก่อนนี่คือ FIFA Day แรกของปีนี้ครับของ 2568 นะครับ แล้วก็ยังต่อเนื่องไปถึงนู้นพฤศจิกายนเลยครับแมตช์ FIFA Day ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมหนาวมาอีกแล้ว หนาว ก็รักษาสุขภาพนะครับรักษาสุขภาพนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ